สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะมาคุยเรื่องของวีซ่า เค วัน นะครับ คือเรามาด้วยวีซ่า เค วัน นะครับ พอมาถึงเราก็ทำพิธีต่างๆเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็ยื่นเอกสารขอกรีนการ์ดนะครับ แต่ระหว่างรอกรีนการ์ดอะห้ามทำงานนะครับทุกคน เพราะว่าผิดกฎหมายของอเมริกานะครับเอ่อและทีนี้เราจะทำอะไรล่ะครับ แก้เบื่อ เพราะว่าอยู่ต้องปีหนึ่งห้ามออกนอกประเทศด้วยนะครับเอ่อนอกจากปลูกผักปลูกหญ้าแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็เอ่อทำกระเป๋าครับ เพราะว่าตอนที่อยู่เมืองไทยเป็นช่างเย็บผ้านะครับ เอ่ออุปสรรคของการมาอยู่ที่นี่ครับทุกคน <laughs> มันก็คือภาษาอังกฤษครับ เพราะว่าภาษาอังกฤษของเราไม่แข็งแรงครับ เวลาเราพูดกับเขาเขาก็ฟังเราไม่ค่อยรู้เรื่องใช่ไหมครับ แล้วเวลาแบบเขาพูดกับเราอะเราก็ฟังเขาไม่รู้เรื่องอีกเช่นกัน เพราะว่าเขาพูดแบบเร็วมากครับ แล้วก็เราไม่คุ้นเคยเนาะสำเนียงอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยครับ อย่างพวกผ้าไทยเนี่ยเราก็มาจากเมืองไทยด้วยนะครับ ตอนที่มาครับ อย่างใบนี้ก็เอามา mix กับยีนนะครับ แล้วทำให้ดูแบบเก๋ๆเท่ๆดีครับอะไรอย่างเงี้ย ส่วนพวกหูกระเป๋าพวกเอ่อเนี่ยครับปากกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็สั่งมาจากแอป Temu นะครับ หรือเอ่อ Amazon ครับ มันก็จะคล้ายๆเอ่อ Shopee Lazada บ้านเรานะครับอะไรอย่างเงี้ย คือเราทำไว้เยอะมากเลยครับเนี่ยครับ บางใบก็ทำต่างหูด้วยนะครับ อย่างใบนี้ก็เป็นยีนนะครับ แล้วก็เอามา mix กับผ้าไหมมัดหมี่ครับ มันก็จะดูแบบเท่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ พูดคุยเป็นเพื่อนกันเพราะว่าแก้เหงาได้เยอะเลยครับ <laughs> ตอนที่อยู่เมืองไทยก็ไม่กล้าถ่ายวิดีโอไม่กล้าทำอะไรนะครับ เพราะว่าเป็นคนขี้อายมากครับ แต่มันว่างมากครับ ตอนนี้คือหน้าด้านแล้ว <laughs> ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ